ไฟตุ้มพี่โบ OT 400 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น OT รุ่น 4 แสงนะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในกันนะครับผม สินค้าด้านในแผง solarcell นะครับ มีขนาด 29คูณ35เซนติเมตรนะครับ ขอบอลูมิเนียมอย่างดีสายไฟให้มา 5 เมตร เป็นรุ่น 1 เขี้ยวนะครับผม ส่วนตัวโคมไฟนะครับผมจะมีชุดน็อตฐานรีโมทสาย USB มาให้นะครับผม แล้วก็ตัว โคมไฟมีขนาด 12คูณ20เซนติเมตรให้เพื่อนๆต่อขั้วสายแผงกับหลอดหมุนขั้วเกลียวกันน้ำให้แน่นครับ เอาแผง solarcell ตัวนี้ไปตากแดด 6-8 ชั่วโมงนะครับ จะใช้งานได้ 8-12 ชั่วโมงนะครับ วิธีการใช้งานรีโมทนะครับ on off คือเปิดปิดนะครับ กด on เปลี่ยนได้แสงขาวแสง warm แสงนวลแล้วก็แสงส้มไล่ยุงนะครับ auto เป็นโหมดกลางคืนนะครับ แล้วก็ 3 H 5 H 8 H ตั้งเวลานะครับผม แล้วก็บวกลบเป็นเพิ่มแสงลดแสงนะครับ หรือจะดูที่สินค้าตัวอย่างของเรานะครับ เราติดตั้งจริงนะครับแผง solarcell นี่นะครับ เราไว้บนหลังคานะครับ ยิงน็อตเพียงตัวเดียวก็ใช้งานได้เลยนะครับ กด on แสงขาวแสง warm แสงนวลแล้วก็แสงส้มไล่ยุงนะครับ เพิ่มแสงลดแสงนะครับได้เลยนะครับ เราได้สินค้าไปให้กด auto หนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลือกแสงที่เราต้องการในวันถัดไปก็จะเป็นแสงที่เราต้องการนะครับผมหากเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับ OT 400 วัตต์นะครับ กดสั่งซื้อได้การสินค้าด้านล่างได้เลยครับผม